สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศฝนตกๆ เราก็จะมาต้มกระดูกหมูหัวไชเท้าแครอทบรอกโคลีต้นหอมกันนะคะ เราจะใส่รวมกันค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ไปซื้อกับข้าวก็ไม่รู้จะซื้ออะไรไปเจอกระดูกหมูพอดีเลยค่ะ กระดูกหมูก็กิโลหนึ่งค่ะ กิโลหนึ่งก็32 โครนค่ะ หัวไชเท้าก็น่าจะ15หรือ16 โครน แครอทก็19 โครน แล้วก็บรอกโคลีก็19ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลงทุนไม่สูงมาก ต้มจืดหม้อใหญ่เลยค่ะ เราก็จะช้อนฟองออกนิดนึงนะคะ เครื่องปรุงก็ตามใจชอบเลยค่ะ ชูรสรสดี ใส่น้ำตาลไปนิดนึง สูตรไม่ตายตัวค่ะทุกคน เติมเกลือลงไปหน่อย ก็ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะรอให้หัวไชเท้าเปื่อย โทษทีพูดช้าไปนิดนึง พูดงงๆค่ะ งงๆตัวเอง แล้วเราก็จะใส่บรอกโคลีนะคะ ต้นหอม ใส่ไปตอนนี้กลัวมันจะเละมาก อันนี้ทุบกระเทียมใส่ลงไปด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ใส่ต้นหอมนะคะ จะใส่กระเทียมไปกลีบ ใครชอบเยอะก็ใส่ไปเยอะได้นะคะ ใส่พอให้หอมค่ะ แต่เมื่อกี้ชิมดูแล้วก็ใช้ได้อยู่นะคะ อาหารต่างแดนจ้า เดี๋ยวเราจะดูหัวไชเท้าค่ะว่ามันเปื่อยหรือยัง เปื่อยเกือบได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ต้นหอมกับแคบรอกโคลีลงไป ไม่รู้แครอทเปื่อยหรือยัง อ๋อ แครอทเปื่อยแล้วค่ะ แต่หัวผักกาดจะเปื่อยช้านิดนึง กระดูกหมูเราต้มไปสักพักแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่แครอทใส่ไอ้นี่ค่ะ หัวผักกาด มันก็น่าจะได้แล้วค่ะ เราก็จะเติมใบหอมไปเลยค่ะ ต้นหอม รออีกสักแป๊บได้ที่ เราก็จะพอให้แครอทมันเปื่อยนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่ง สีสันก็พอได้อยู่นะคะ กระดูกหมูโลนึงก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่ง โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไร้สาระกับยายจาค่ะ ยายจาไม่ค่อยมีสาระอะไรหรอกค่ะ สาระทั่วไป บางครั้งก็มีประโยชน์ บางครั้งก็ไม่มีประโยชน์ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ